โครงการ Smart City เป็นโครงการพัฒนาเชื่อมโยงระบบคมนาคม ตามเส้นทางการท่องเที่ยว ทั้งทางอากาศ ทางบก ทางน้ำ และมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหาร ให้ความรู้ และจัดเก็บข้อมูลทั้งระบบ นอกจากนี้ยังเน้นเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัย เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยการท่องเที่ยว รวมถึงส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ ประกอบด้วย Smart Care เป็นการใช้เทคโนโลยีเรื่องการดูแลสวัสดิภาพ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยสูงสุด Smart Security เป็นระบบความปลอดภัยแบบครบวงจร ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันทันสมัย อาทิเช่น ระบบประตูอัตโนมัติ ระบบ CCTV Smart Office เป็นการใช้เทคโนโลยีเรื่องของเครือข่าย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อความสะดวกสบายในการทำงาน Smart Mobility เป็นการใช้เทคโนโลยีเรื่องของ Mobile Application สนับสนุนการจราจร การเดินทางท่องเที่ยวต่างๆ รวมทั้งการประยุกต์ใช้ระบบติดตามยานพาหนะด้วย GPS Smart Energy เป็นการใช้เทคโนโลยีเรื่องของพลังงานหมุนเวียน Smart Space เป็นการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย Smart Tourism เป็นการใช้เทคโนโลยีด้านความสบายและความปลอดภัย ด้านการท่องเที่ยว เช่น การจองโรงแรม เช็คร้านอาหาร ราคา การใช้แผนที่ในการนำทาง และสถานที่ท่องเที่ยว เป็นต้น Smart Tourism เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นที่ยอมรับ และสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ICT ซึ่งสามารถตรวจสอบข้อมูลนักท่องเที่ยวจากสนามบิน จนเสร็จสิ้นการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย
Audio Jungle.
เมื่อนักท่องเที่ยวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง ระบบจะลงทะเบียนข้อมูลนักท่องเที่ยวอัตโนมัติ
Audio Jungle.
ในกรณีที่นักท่องเที่ยวมีความประสงค์ที่จะดาวน์โหลดโมบายแอปพลิเคชันเพื่ออำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยว การขอความช่วยเหลือ รวมทั้งการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินอันไม่พึงประสงค์ ซึ่งอาจเป็นภัยต่อสังคมส่วนรวม จากหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินหรือโรงพยาบาลใกล้เคียง ข้อมูลจะถูกส่งไปยังตำรวจท่องเที่ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีระบบสมาร์ทการ์ดเพื่อความสะดวกสบายในการชำระค่าสาธารณูปโภค อาทิเช่น ค่าโดยสาร ค่าโรงแรม ค่าอาหาร ค่าโทรศัพท์ ค่ารักษาพยาบาล เป็นต้น ทำให้ลดความเสี่ยงในการถูกโจรกรรมทรัพย์สิน เมื่อนักท่องเที่ยวออกเดินทางด้วยยานพาหนะทุกชนิด ที่ได้มีการติดตั้งด้วยระบบ GPS ระบบ DVR ออนไลน์ ระบบ Satellite แม้กระทั่งระบบ RFID ข้อมูลภาพและเสียง รวมทั้งพิกัดตำแหน่ง จะถูกส่งผ่านโครงข่ายโทรคมนาคม มายังศูนย์ควบคุม จะสามารถทราบและเฝ้าระวังในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เพื่อวิเคราะห์และพร้อมเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที ไม่เพียงแค่นั้น ระบบ Smart Security เป็นระบบ CCTV ที่ติดตั้งทั่วเมือง ทั่วท้องถนน เพื่อรักษาความปลอดภัยต่อการใช้ยานพาหนะ บุคคล อาคาร ที่อยู่อาศัย รวมทั้งสถานที่ที่สำคัญแต่ละการท่องเที่ยว ระบบ Smart Tourism ยังรองรับต่อการท่องเที่ยวทางน้ำ จะมีการนำระบบติดตามเรือ VMS และระบบแสดงตนอัตโนมัติ หรือระบบ Automatic Identification System มาใช้สำหรับการติดตามตำแหน่งพิกัดของเรือ การจราจรทางน้ำ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งสามารถกำหนดจุดที่สำคัญ เพื่อแจ้งเตือนการเข้าเขตสถานที่ท่องเที่ยว และเข้าถึงปลายทางได้อย่างปลอดภัย ระหว่างนักท่องเที่ยวเดินทางกลับที่พัก หากเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น อุบัติเหตุทางรถ การโจรกรรม หรือหลงทาง นักท่องเที่ยวสามารถใช้โมบายแอปพลิเคชันในการขอความช่วยเหลือ หรือแจ้งเหตุฉุกเฉินของระบบ Smart Security เพียงกดปุ่ม SOS ระบบจะส่งข้อมูลมายังตำรวจท่องเที่ยว หน่วยการแพทย์ฉุกเฉิน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งศูนย์ Command Center เพื่อการติดตาม ตรวจสอบ และเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที ด้วยระบบที่มีความน่าเชื่อถือ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนักท่องเที่ยว เกิดความประทับใจ และอยากกลับมาเที่ยวอีกครั้ง ส่งผลต่อเศรษฐกิจที่เติบโต พร้อมยกระดับการท่องเที่ยว และภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศ บริษัท Xsense Information Service จำกัด ได้เข้าร่วมและได้รับการสนับสนุนการก่อตั้งบริษัทจากซอฟต์แวร์ปาร์คแห่งประเทศไทย ในโครงการศูนย์บ่มเพาะทางธุรกิจ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2546 สมาคมสมองกลฝังตัวไทย ทีซ่า ด้วยดีตลอดมา ทำให้บริษัทได้รับโอกาสทางธุรกิจ จึงเป็นที่ยอมรับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เลือกใช้บริการเป็นระยะเวลามากกว่า 14 ปี โดยมีประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ICT ระบบบริหารจัดการด้านการขนส่ง การพัฒนาซอฟต์แวร์อื่น ๆ และระบบ Command Center รวมทั้งระบบรักษาความปลอดภัย นอกจากนี้ บริษัทยังเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับหลายหน่วยงาน อาทิเช่น สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ หรือ SIPA ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC กรมประมง สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สพช. Cat Telecom SCG Logistics สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอันดามันจังหวัดภูเก็ต โดยบริษัทพร้อมร่วมพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนโครงการ Smart City ทั้งการร่วมวิเคราะห์ปัญหา กฎหมาย และข้อบังคับที่เหมาะสม โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างโมเดลธุรกิจการลงทุนที่เติบโตอย่างยั่งยืน